ตอนนี้นะครับเราก็ได้มาถึงที่เวเนโตแล้วนะครับผมก็เมื่อเราเข้ามาทางนี้นะครับเราก็จะซื้อตั๋วก่อนนะครับก่อนที่จะเข้าไปนะครับราคาก็ไม่แพงนะครับเมื่อเข้ามาแล้วนะครับก็จะมีจุดให้ถ่ายรูปนะครับผมก็เจ้าหน้าที่เขาจะถ่ายรูปให้นะบริเวณนี้นะครับหรือว่าจะถ่ายรูปคู่หรือว่าจะถ่ายรูปคี่ก็ได้เอ้ยไม่ใช่ถ้ามากับครอบครัวเราก็ถ่ายกับครอบครัวถ้ามาคนเดียวเราก็ถ่ายกับคนเดียวนะครับบริเวณนี้ก็จะเป็นจุดสินค้าของที่ระลึกนะครับก็ราคาก็ไม่แพงเหมือนเดิมนะครับไม่แพงอีกแล้วนะครับผม
No. Okay.
อุ้ย สวยอะ ตอนนี้เราอยู่ที่เวเนโตนะครับ ก็ดู อันนี้น่าจะเป็นน้ำพุน้ำไอออกจากก้อนหินนะครับผม อาจจะเรียกว่าน้ำพุก็ได้นะครับ
Okay.
นี่บรรยากาศร่มรื่นนะครับผม สวยงามเลยทีเดียวนะครับ ท่านใดที่อยากจะมาถ่ายรูปตรงนี้ก็ได้นะครับ
ถ่ายดิ
บรรยากาศดีมากๆเลยนะครับ อ่า บริเวณนี้ก็จะเป็นทางออก
Okay.
บรรยากาศร่มรื่นมากๆเลยนะครับ อ่าไม่ใช่ เข้าทางโน้น
เข้ามาดูด้านในได้เลยนะครับ
อันนี้เรียกว่าอะไรครับพี่ ม้าแกะ อ๋อ ม้าแคระนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นม้าแคระนะครับผม ขนฟูเลยทีเดียวนะครับ น่ารักมากๆเลยนะครับ บริเวณนี้ก็เช่นเช่นกันนะครับ ม้าแคระจะกินหญ้าแห้งๆนะครับ
Okay.
อันนี้จะเป็นแกะเนาะ แพะ แพะอีกัวล่า อ๋อ นี่เป็นแพะอีกัวล่านะครับ นี่ นิ่งมากๆเลยนะครับ <laughs> กินอย่างมีความสุขมากๆเลย โอ้ ดูตรงเขาครับ ขาวมากๆเลย <laughs> นี่ขนฟูเลยนะครับ พาไปดูน้องแปะนะครับ ด้านในนั้นก็จะเป็นห่านนะครับผม หลายตัวเลยทีเดียว ด้านนี้ก็มันจะมี เกมให้เล่นมากมายเลยนะครับ ไม่ว่าจะจะเป็นยิงปลาโป่งนะครับ ยิงธนู ยิงปืนนะครับผม
ไงเล่า ไงเล่า ไงอ่ะดิ โอ้ยเบียดดิ ยิงไกลเหรอ
ส่วนด้านนี้ก็จะเป็น รถปั่นนะครับ
No.
เป็นเรือปั่นก็มี จักรยานปั่นก็มี
Okay.
สามล้อปั่นก็มีนะครับ ด้านนี้ ใครอยากจะปั่นเล่น ครับผม เชิญได้เลยนะครับ อันนี้จะเป็นบ่อ อ่า เป็นปลาคาร์ฟนะครับ สวยมากๆเลยนะครับ ใครอยากจะมาถ่ายรูปกับปลาคาร์ฟก็มาได้นะครับ บริเวณนี้ก็เช่นกันนะครับ ก็จะเป็น บ่อปลาคาร์ฟสวยมากๆเลย โอ้ เยอะมากๆเลยนะครับ จะมาให้อาหารก็ได้นะครับผม หนึ่งกระปุกกระปุกละสี่สิบบาท สามกระปุกร้อยเดียว ด้านนู้นก็จะเป็นที่นั่งเล่นนะครับ อ่า เป็นร้านกาแฟนะครับ
Okay.
อ่า นี่นะครับ วิวที่นี่สวยมากๆเลยนะครับ เพราะว่าจะมีภูเขาสามลูกนะครับ หนึ่ง สอง สาม นะครับ กับน้ำพุ โอ้โห ถ้าใครอยากปั่นนะครับ ก็สามารถปั่นไปที่ตรงนั้นได้เลย น้ำพุนะฮะ เล่นน้ำไปด้วยนะฮะ ถือว่าได้บรรยากาศอีกแบบหนึ่งนะครับ นี่นะครับ ปั่นไปด้วยนะครับ ก็มีผู้ติดตามไปด้วยนะครับ เมื่อกี้ เมื่อมีรถขบวน อุ้ย มาเป็นแถวเลย โอ้โห ก็จะมีรถนำขบวนแล้วก็มีผู้ติดตามด้วยนะครับ เยอะแยะเลยนะครับตอนนี้นะครับก็จะมีจะเป็นการชุมนุมระหว่างเสื้อแดงกับเสื้อเหลืองนะครับผม ฮะ ตอนนี้ก็ไม่เกรงกลัวโควิดกันเลยนะครับผมตรงนี้ก็จะเป็นบริเวณบ้านน้องกระต่ายนะครับ ตัวนี้น่ารักมากเลย อ๋อด้านโน้นน่าจะหนาวนะครับ นี่ตัวนี้ก็น่ารักครับผม นี่ นี่ตัวนี้ดูหูดิ โอ้โห โคตรยาวเลย <laughs> เฮ้ย อยากเลี้ยงว่ะ ดูดิ ขนฟูเลยตัวนู้นอ่ะ เนี่ยตัวนี้ก็เหมือนกัน
แล้วฟาร์มอะไรน่ะ สีเหลืองอ่ะ
โอ้ยตัวนู้น นี่ตัวนี้
สีเหลืองคืออะไร เหยียบของเขาตายตัวละหมื่นคน
นี่ตัวนี้ เดี๋ยวเปิดประตูเข้าไปเลย อือหือ น่ารักมาก อยากไปเลี้ยง อยากเอาไปเลี้ยง นี่ตัวนี้น่ารัก อืม อุ้ย อุ้ย น่ารักมาก ดูดิ มาล้อมรอบเลย โอ้โห น่ารักมากๆเลย เขาไม่ให้อุ้มนะครับ จับรูปสัมผัสได้นะครับ
Okay.
ดูตัวโน้น เฮ้ย ตัวนี้ อะไรเจ้ามนุษย์ พวกมนุษย์ ฉันจะกินน้ำ อย่ามายุ่ง นี่ นี่มาดมเต็มไปหมดเลย อื้อหือ โอ้โห ตัวนี้ อยากเอาไปเลี้ยงว่ะ ดูตัวนี้ดิ เงียบมาก นั่งเงียบๆอยู่คนเดียว เฮ้ย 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 น่ารักมากๆเลยนะครับ ถ่ายวิดีโอยัง
อืมถ่ายอยู่
ถ่ายภาพนิ่งด้วยนะ อ่าแล้วเดี๋ยวเต็งถ่ายนี่ วิดีโอ <laughs> เออเฮ้ยตัวนี้ เต็งถ่ายเปล่า มาถ่ายเปล่า บริเวณนี้เนี่ยก็ก็จะเป็นการจัดสวนแบบสไตล์ญี่ปุ่นนะครับ นี่ว้าว สวยมากๆ นะเหมือนหลุดมาในโลกของญี่ปุ่นเลย ตรงนี้ก็จะเป็น น่าจะเป็นเต่านะ เนี่ย มีผักบุ้งมี อะไรเต็มไปหมดเลย แต่ไม่มีเห็นไม่เห็นมีเต่านะครับ เดี๋ยวผมจะเอารูปเต่าขึ้นมาให้ดู ปึ๊บ นี่ นี่กวางซีต้านะฮะซีก้านะครับ นี่น่ารักมากๆเลย มองอะไรเจ้ามนุษย์ นี่
เราก็ได้เดินทางกันต่อนะครับ ไปที่เขากระโจม เป็นถนนที่โหดที่สุดในประเทศไทยก็ว่าได้นะครับผม
ดูครับ สภาพแต่ละคน สุดยอดมากเลยครับผม โอ้ สมญานามว่าเขากระโจนจริงๆครับ ตลอดเส้นทางนี้ ถือว่าทรหดมาก นะฮะ ดู สี่เจ็ดสิบ ก็ยังไปได้ครับ เขากระโจนสุดยอด นะฮะ จับบาเรนขอรับประกันเลยนะครับ
ตอนนี้เราก็ได้มาถึงที่เขากระโจมแล้วนะครับ ก็บรรยากาศก็สวยงามเลยทีเดียวนะครับ ถ้าใครมาที่อำเภอสวนผึ้งจังหวัดราชบุรีแล้วไม่ได้มาที่นี่ถือว่าพลาดมากๆเลยนะครับ เพราะบริเวณนี้เป็นจุดชายแดนระหว่างประเทศเมียนมากับประเทศไทยนะครับผมบรรยากาศก็เย็นสบายครับ สามารถมากางเต็นท์ได้นะมากินลมชมวิวนะครับ กับบรรยากาศที่หาได้ยากนะครับผม
ตอนรถไปเลยสามไฟฟ้า เจอนายออกตัวป้า
บริเวณนี้ก็จะเป็นที่หลุมหลบภัยนะครับ หลบกระสุนหลบระเบิดนะฮะจากเมียนมานะครับที่เขารบกันนะฮะแล้วก็กระสุนก็จะสาดมาถึงที่นี่เลยนะครับ อันนี้ก็จะเป็นรถพี่ๆทหารเขานะครับ
ทางดีขับรถสบายบนนี้มีเซเว่นนะครับด้านนี้เลยนะครับ เป็นร้านค้าสวัสดิการของ พี่ๆตำรวจชายแดนนะครับผม มาที่นี่แล้วก็อย่าลืมทำบุญกันด้วยนะครับผม สำหรับท่านใดที่จะมา ตั้งแคมป์นะครับ ก็สามารถตั้งแคมป์ ได้เลย ไม่ว่าจะเป็นด้านนู้นหรือว่า เป็นด้านนี้นะครับผม นี่ รักนะเขากระโจนนะครับผม นี่นะครับผม บริเวณนี้ก็จะเป็น เนี่ยบริเวณนี้ก็จะเป็น เขา ของประเทศเมียนมานะครับ อันนี้ก็เป็นหมู่บ้านของประชาชนเมียนมานะครับผม ทางเราเขาฝั่งนี้ ฝั่งนี้เขาเราฝั่งนู้นฝั่ง เขาเขานะครับ
Okay.
ก็เสียงอาจจะ แหบๆหน่อยนะครับ เพราะว่าเหนื่อยมากๆนะครับ ด้านนู้นก็จะเป็นแคมป์ของพี่ๆรถโฟร์วิลนะครับผม ก็สายลุย adventure เหมือนกันนะครับ ด้านนู้นก็จะเป็น ห้องน้ำนะครับสำหรับท่านใดที่อยากจะเข้าห้องน้ำ อาบน้ำอาบท่านะครับ
บริเวณตรงนี้นะครับก็จะเป็นจุดเช็คอินนะครับสำหรับนักเดินทางนะฮะนักผจญภัยนะครับที่ได้ขับขึ้นเขามาที่นี่แล้วก็จะมาติดสติกเกอร์เป็นที่ระลึกนะครับผม
ติดสติ๊กเกอร์เป็นสัญลักษณ์ไว้นะครับว่า ทีมงานนี้มาแล้วนะครับ เห็นนกไหมครับอ่าเห็นนกไหมครับ อ่านกกำลัง นกกำลังมีอะไรกันอ่า อ่าสองตัวนั้นนะครับ อ่า ตอนนี้แบตกล้อง กล้อง mirrorless ของผมก็ ไอ แบตหมดนะครับแบตหมดเหมือนกัน ก็เลยเอาโทรศัพท์ถ่าย นะครับอาจจะไม่ชัดสักเท่าไหร่นะครับ ก็เสียดายนิดๆนะครับ เรากะว่าจะมาเก็บภาพ สวยๆละเอียดละเอียดสูงอย่างเงี้ย รายละเอียดสูงก็เสียดาย ไม่เป็นไรครับเดี๋ยวรอบหน้ามาใหม่ นะครับ
เราก็ได้เดินทางกลับกันแล้วนะครับผม อย่าลืมฝากกดติดตาม กด subscribe กดแชร์ กดไลค์ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการดำรงชีวิตต่อไปนะครับ ทริปหน้าผมจะพาท่านผู้ชมไปเที่ยวที่ไหนนะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe นะครับผม อะไรของกูวะเนี่ยสำหรับวันนี้ขอลาทุกท่านไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ